สาม หัวใจของการทำคลิปวิดีโอค่ะ หนึ่ง คลิปนั้นจะต้องมีประโยชน์ต่อผู้ฟังหรือว่าผู้ชมนะคะ อาจจะให้ความคิดให้แนวคิด ให้ไอเดีย หรือว่าให้แรงบันดาลใจ ให้เทคนิคต่างๆนะคะ สอง คลิปนั้นจะต้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับเรานะคะ จริงใจไม่ขายฝัน ไม่โอ้อวดสรรพคุณเกินความเป็นจริงนะคะ สาม ลงมือทำสม่ำเสมอค่ะ อย่างโซนี่เนี่ยก็อดีตเป็นพนักงานประจำนะคะ แล้วลาออกมาอยู่บ้านนอกมีชีวิตที่เรียบง่าย และสไตล์ของโซนี่ก็คือมีความรู้ในเรื่องของการทำออนไลน์ กับการขายสินค้าที่โซนี่ได้เป็นแม่ค้าออนไลน์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เราก็จะมีความรู้ในเรื่องนี้ เวลาเราทำคลิปเราก็จะให้ทั้งความรู้ทั้งไอเดีย รวมถึงความรู้ของสินค้าที่เราขายนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเห็นโซนี่เนี่ยทั้งในมุมของการเป็นผู้เชี่ยวชาญออกมาให้ความรู้มาแบ่งปันความรู้ และไลฟ์สไตล์ที่อยู่บ้านนอก อยู่อีสานตากแดดตากลมไปนาไปสวนนะคะ ซึ่งก็เป็นไลฟ์สไตล์ Simple Life ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่บ้านนอกนั่นเองนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำออนไลน์ได้ค่ะ ทำงานประจำก็ทำได้ อยู่บ้านนอกก็ทำได้นะคะ ทำในแบบของเราอยากสวยก็ออกมาสวย อยากเห็นไลฟ์สไตล์ธรรมชาติ เราก็โชว์ความเป็นธรรมชาติให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ชีวิตของเราไม่ได้มีด้านเดียวค่ะ มันมีหลายด้านนำเสนอแบบไหนให้คนจดจำเราได้นะคะ ส่วนวันนี้มาให้ความรู้ก็จะเป็นแนวสวยหน่อย อีกหน่อยก็จะออกไป ให้อาหารวัวแล้วนะคะ ก็จะเห็นในไลฟ์สไตล์ที่อยู่ต่างจังหวัดแท้ๆเลย อยากทำอะไรทำลงไปเลยค่ะ ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้โซนี่ด้วยนะคะ มาติดตามกันค่ะ มาติดตามความรู้ดีๆกันนะคะ